ตำรวจน้ำภูเก็ต แถลงผลงานเปิดยุทธการฟ้าสางที่อันดามัน จับกุมเรือที่กระทำผิดทางกฎหมายในทะเล พร้อมอาวุธปืนและยาเสพติด เมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม 2567 เวลา 6 นาฬิกา ที่กองกำกับการ 8 กองบังคับการตำรวจน้ำ โดยมีพลตำรวจตรีพฤทธิพงศ์ นุชนาถ ผู้บังคับการตำรวจน้ำ เป็นประธานในพิธีเปิดยุทธการ ฟ้าสางที่อันดามัน พร้อมการปล่อยแถวระดมกวาดล้าง การกระทำความผิดทางกฎหมายในทะเล เกี่ยวกับการลักลอบทำประมงผิดกฎหมาย รวมถึงการแพร่ระบาดของยาเสพติด และความผิดอาญาอื่นๆ การดูแลความปลอดภัยแก่นักท่องเที่ยวทางทะเล โดยมีข้าราชการตำรวจในสังกัด กองกำกับการ 8 และกองกำกับการ 9 กองบังคับการตำรวจน้ำ สถานีตำรวจทางหลวง 1 กองกำกับการ 7 กองบังคับการตำรวจทางหลวง กองกำกับการ 5 กองบังคับการปราบปราม สถานีตำรวจท่องเที่ยว 1 กองกำกับการ 2 กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว 3 ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดภูเก็ต สถานีตำรวจภูธรเมืองภูเก็ต และสถานีตำรวจภูธรวิชิต รวมทั้งสิ้นจำนวน 70 นายที่เข้าร่วม ทั้งนี้กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง จึงมอบหมายให้กองบังคับการตำรวจน้ำ เปิดยุทธการ ฟ้าสางที่อันดามัน เพื่อเป็นการป้องกัน ปราบปรามการกระทำความผิดต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ในพื้นที่กองกำกับการ 8 และกองกำกับการ 9 กองบังคับการตำรวจน้ำ เพื่อเป็นการป้องกัน ปราบปรามอาชญากรรม และการลักลอบนำสิ่งผิดกฎหมายต่างๆ เข้ามาในประเทศไทย นอกจากนี้พลตำรวจตรีพฤทธิพงศ์กล่าวต่ออีกว่า สำหรับการเปิดยุทธการฟ้าสางที่อันดามันในพื้นที่ กองกำกับการ 8 และกองกำกับการ 9 กองบังคับการตำรวจน้ำ รับผิดชอบพื้นที่ ตั้งแต่จังหวัดระนอง จังหวัดพังงา จังหวัดภูเก็ต จังหวัดกระบี่ จังหวัดตรัง และจังหวัดสตูล ซึ่งมีพื้นที่รับผิดชอบรวม 691 ตารางไมล์ทะเล โดยได้สืบสวน หาข่าว และกำหนดเป้าหมาย ในการป้องกัน ปราบปราม จับกุม ได้ออกปฏิบัติการจับกุมตามยุทธการฟ้าสางที่อันดามัน ตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 30 พฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมา ซึ่งผลการจับกุมตามยุทธการฟ้าสางที่อันดามัน ช่วงวันที่ 20 ถึง 30 พฤษภาคม 2567 มีดังนี้ 1. ยาเสพติด จำนวน 56 ราย 39 คน ของกลาง ยาบ้า 19,996 เมตร 2. อาวุธปืน จำนวน 13 ราย 9 คน ของกลาง อาวุธปืน 23 กระบอก กระสุนปืน 314 นัด 3. หมายจับ จำนวน 25 ราย 25 คน 4. การเดินเรือในน่านน้ำไทย จำนวน 32 ราย 32 คน และ 5. ความผิดอื่น ๆ จำนวน 13 ราย 7 คน สรุปรวมจำนวน 139 ราย 112 คน กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง มืออาชีพ เป็นกลาง เคียงข้างประชาชน